สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้เอสตะวัน FC เอสตะวันเนาะ ก็ซื้อเค้กมาให้พวกเราชิมดูก่อน ก่อนจะถึงวันที่ 9 นะคะ ว่าอร่อยไหม นี่นะคะ ยายก็ได้มาแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นรสชาเขียวเนาะ นี่เป็นชาเขียวนะคะ อร่อยเมื่อไม่อร่อยเดี๋ยวยายจะบอกนะคะ ว่าอร่อยไหมนะคะ ขอบคุณคุณแอดตะวันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะเดี๋ยวยายจะกินนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่า ชาเขียวชอบด้วยนะคะนี่ นุ่มละลายในปาก ถ้า5 ดาว ก็ประมาณ4 ดาว 100ก็อาจจะ95หรือ94 95อร่อย อร่อยมาก ถูกใจยายเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแอตตะวันนะคะ อร่อย อร่อยหอมด้วยนะคะ เป็นชาเขียวนะคะ กินข้างหลังก็จะเป็นวิวสวนหย่อม ข้างหลังไปนู้นก็จะเป็นองค์ปู่นะคะ มีองค์ปู่ด้วย ไปนู้นก็เป็นศาลานะคะ มีวิวสวนหย่อมให้ดูด้วย อร่อยนุ่มปากมาก ถูกใจเลยนะคะ ขอบคุณคุณแอตตะวันด้วยนะคะ ยายกินแล้วชอบ ถูกใจคนแก่ เค้กขนมมาก อร่อย มีเนื้อมะพร้าวกรุบๆด้วย ชาเขียวชอบด้วยนะคะ อร่อย ถูกใจ มันไม่หวาน มันไม่เลี่ยน มันพอดีเป๊ะเลยนะคะ มีเนื้อมะพร้าว มีเนื้อมะพร้าวอ่อน หน้าเขาจะเป็นครีมกับ มะพร้าวอ่อน หน้าเขานะคะ ไม่หวานเกินไปไม่เลี่ยน อร่อยดี นุ่มปากถูกใจ สมมติว่าไปนั่งร้านกาแฟนะคะ กาแฟแก้วหนึ่ง เค้กชิ้นหนึ่งพอดีเลยนะคะ ถ้าไปนั่งทานอยู่ในร้าน ก็มีกาแฟด้วยนะคะ เค้กชิ้นหนึ่ง กาแฟแก้วหนึ่งจบเลยนะคะ อร่อยได้เลยนะคะ ถ้า2ชิ้นคงไม่ไหวนะคะ ชิ้นเดียวกำลังพอดีนะคะ นี่นะคะ กินกับกาแฟเนาะ อร่อย ชื่นใจ กินเค้กก็ทำให้อิ่มแทนข้าวได้นะคะ จีนะคะ นุ่มลิ้นนะคะ เนื้อเค้กก็นุ่มมาก เนื้อเค้กนุ่ม กินแล้วไม่อยากหยุด ต้องกินทั้งหมด
ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ
ถูกใจยายมากเลยนะคะ ถูกใจยายเลย อร่อย หมดเกลี้ยงเลย ขอบคุณคุณเอตวันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณบ๊ายบาย ขอบคุณแอตตะวันด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ